ขมิ้นเป็นสมุนไพรที่ถูกนำมาใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารภาคใต้แทบทุกเมนู ขมิ้นมีคุณค่าในตัวเองอย่างมากมาย มีสรรพคุณเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ช่วยลดการอักเสบ ป้องกันและรักษาโรคกระเพาะอาหาร ขับลม ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ นอกจากนี้หากใช้เป็นยาทาภายนอกมีสรรพคุณแก้แผลผุพอง ผื่นคันจากโรคผิวหนังได้อีกด้วย เมื่อทราบสรรพคุณที่หลากหลายของขมิ้นแล้ว เรามาทำปลาทอดขมิ้นรับประทานกันนะคะ ปลาทอดขมิ้นเป็นอาหารภาคใต้ชนิดหนึ่ง ที่นิยมใช้ปลาทะเลตัวไม่ใหญ่มากนัก มาคลุกเคล้ากับขมิ้น เพื่อเพิ่มสีสันและกลิ่น รสให้น่ารับประทาน รวมทั้งยังเป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการที่ได้จากขมิ้นไปในตัวอีกด้วย การทำปลาทอดขมิ้นจะใช้ปลาอะไรก็ได้ที่ชอบ หรือหาได้ง่าย ตัวไม่ใหญ่มากนัก แต่ที่สำคัญต้องสด สำหรับเมนูที่แนะนำนี้เลือกใช้ปลาทรายขนาดพอเหมาะ สี่ตัว ส่วนเครื่องปรุงก็มี ขมิ้น พริกไทย กระเทียม กะปิ เติมเกลือเล็กน้อย นำมาโขลกรวมกันเป็นเครื่องขมิ้นไว้คลุกกับปลา สำหรับขั้นตอนการปรุงนั้น ทำความสะอาดปลา เอาเครื่องในปลาออก ขอดเกล็ด บั้งปลาตามแนวยาว ล้างให้สะอาด วางผึ่งให้สะเด็ดน้ำ แล้วนำมาคลุกเคล้ากับเครื่องขมิ้นที่เตรียมไว้แล้วให้ทั่วตัวปลา หมักทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที ระหว่างที่รอปลาที่หมักไว้ ก็มาทำกระเทียมเจียวเพื่อไว้โรยหน้า คราวนี้ก็มาทอดปลา ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางไม่แรง ใส่น้ำมัน กะให้ท่วมตัวปลา เมื่อน้ำมันร้อน ใส่ปลาลงไปทอด ทอดให้หนังปลากรอบ แต่เนื้อด้านในสุกนุ่ม ตักปลาขึ้นใส่จาน โรยกระเทียมเจียวที่เตรียมไว้แล้ว รับประทานร้อนๆ จะอร่อยถูกใจทีเดียว ปลาทอดขมิ้นจะกรอบนอกนุ่มใน แล้วมีกลิ่นหอมของเครื่องขมิ้น อาจรับประทานควบคู่กับน้ำจิ้มทะเลก็ไม่ผิดกติกา แต่ชาวใต้แท้ๆ จะรับประทานคู่กับแกงชนิดต่างๆ และผักสดมากกว่า
หลายท่านคงทานเคยทานปลาทอดนะคะไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็ก็มักจะนิยมทานปลาทอดกันทีนี้ปลาทอดที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวใต้เนี่ยก็อันที่หนึ่งก็คือเนื่องจากทางใต้เนี่ยติดกับทะเลนะคะก็นิยมเอาปลาทะเลมาเช่นปลาสายเอามาทอดนะคะทีนี้การทอดของชาวใต้เนี่ยไม่ได้ทอดง่ายๆเหมือนกับทางภาคอื่นนะคะที่เราที่เราคุ้นเคยกันคือบางท่านบางท่านก็อาจจะมีการเอากระเทียมมาคลุกเคล้าแล้วก็ทอดนะคะหรือว่ามีการเอากระเทียมเจียวมาโรยแต่ว่าอย่างที่เราทราบคือเอกลักษณ์ของอาหารใต้ก็คือต้องมีขมิ้นนะคะเพราะฉะนั้นปลาทอดของทางใต้ก็คือปลาที่เราเรียกว่าปลาทอดขมิ้นนะคะเนื่องจากว่ามีการเอาขมิ้นเนี่ยมาตำแล้วก็ผสมกับกระเทียมเพื่อนำไปหมักปลานะคะเพราะฉะนั้นปลาที่ไม่ค่อยมีสีสันที่จะจะเป็นตัวขาวๆเนี่ยเมื่อเวลานำมาหมักขมิ้นแล้วไปทอดเนี่ยก็จะสีเหลืองทองน่าทานเป็นอย่างยิ่งนะคะนอกจากนั้นขมิ้นเองก็ยังมีประโยชน์นะคะหลายท่านอาจจะคงทราบกันดีแล้วเพราะว่ามีงานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะมากเลยว่าขมิ้นเนี่ยช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยลดการอักเสบต่างๆทั้งภายนอกและภายในร่างกาย นอกจากนั้นเองก็มีงานวิจัยออกมานะคะ เมื่อเร็วๆนี้ว่ามีการค้นพบโดยอาจารย์ทาง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ว่าขมิ้นเนี่ยสามารถช่วยต้านมะเร็งได้นะคะก็คงต้องติดตามประโยชน์และสรรพคุณต่างๆของขมิ้นกันต่อไปนอกจากนั้นในเรื่องของแพทย์แผนไทยเองเราก็เชื่อกันมาแต่โบราณโบราณแล้วว่าการทานขมิ้นเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของขับลมนะคะแล้วก็ช่วยรักษา คนที่มีปัญหาเรื่องของกระเพาะอาหารหรือเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะอันนี้ก็เป็นก็เป็นความเชื่อกันแล้วก็ถือปฏิบัติกันมามาเนิ่นนานนะคะซึ่งวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันก็น่าจะพิสูจน์ แล้วก็ยืนยันถึงสรรพคุณต่างๆได้ทีนี้ปลาทอดขมิ้นเนี่ยก็ก็คืออาหารที่ค่อนข้างง่ายจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีวิธีการขั้นตอนอะไรยุ่งยากแต่ว่าก็จะมีเทคนิคบางอย่างนะคะว่า ทำยังไงเราถึงจะทอดปลาให้กรอบนะคะโดยปกติเนี่ยถ้าคนที่ทำอาหารก็จะรู้ว่าการทอดปลาให้กรอบเนี่ยก็คือต้องใช้น้ำมันปาล์มนะคะทีนี้น้ำมันปาล์มก็จะเป็นน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัวค่อนข้างสูงแต่เราก็ต้องเลือกเอาว่าเอ๊ะสุขภาพกับความอร่อยหรือความกรอบของปลาจะทำยังไงนะคะดังนั้นถ้าเราต้องการทั้งสองอย่างก็คือใช้น้ำปลาน้ำมันปาล์มได้แต่เวลาที่ทอดเสร็จแล้วเนี่ยก็ซับน้ำมันออกซะหน่อยนะคะเราก็จะได้ไม่ได้ ปริมาณน้ำมันส่วนเกินที่มากเกินไปนะคะแล้วก็การที่ได้มีกระเทียมเจียวเข้าไปโรยเนี่ยกระเทียมเจียวก็จะเป็น เครื่องเทศสมุนไพรอย่างหนึ่งที่มีผลดีต่อสุขภาพนะคะก็ช่วยเรื่องของโรคหัวใจได้นะคะ นอกจากนั้นปลาทรายเองถ้าเรา ทอดดีๆเนี่ยเป็นเนื่องจากเป็นปลาตัวเล็กๆเนี่ยเราก็จะสามารถทานได้ทั้งตัวซึ่งหมายถึงว่าทานกระดูกอ่อนของเขาเข้าไปด้วยก็จะช่วยให้ในเรื่องของแคลเซียมนะคะ ปลาทรายทอดขมิ้นก็จะเป็นอาหารที่มักจะทานควบคู่กับแกงต่างๆที่มีรสจัดนะคะเพื่อที่จะบรรเทาความเผ็ดร้อนต่างๆของอาหารก็จะเป็นอาหารที่ช่วยชูรสอย่างหนึ่งในสำหรับอาหารของคนใต้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
อาหารทำง่ายๆ อร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการเมนูนี้ น่าสนใจไม่น้อยทีเดียว เคล็ดลับสำคัญอยู่ที่ปลาต้องสด จะได้ปลาทอดที่มีเนื้อหวาน น้ำมันที่ใช้ต้องใหม่ ไม่มีกลิ่นหืน ปรุงเสร็จแล้วควรรับประทานทันที รับประกันรับประทานแล้วต้องติดใจกันทุกคน แต่ต้องไม่ลืมว่า อาหารทอดให้พลังงานสูง รับประทานบ่อยๆ อาจทำให้อ้วนได้ง่าย แม้นักโภชนาการจะบอกว่า ปลาเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำก็ตามที